สิบเก้า ยู ซี แอล รับสิบชื่อครับ ถ้าเอ็มบัปเบ้มาอีกนี่ฮาแตกเลยเนี่ย รอบนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ ไม่อยากได้เอ็มบัปเบ้แล้วนะครับผม มา จ้องคอมนานไม่ต้องกลัวตาแตก แข็งแรงทนทาน ใส่แล้วสบายตา แว่นกรองแสงที่เกมเมอร์ทุกคนเลือกใช้ สั่งซื้อแว่น OPHTUS ได้ที่ลิงก์ด้านล่าง และอย่าลืมใช้โค้ดเซียนฟีฟ่าเพื่อรับส่วนลดนะครับ สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ โดยเนื้อหาในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Online สี่ ครับผม กับกิจกรรม สิบเก้า ยู ซี แอล Monopoly ครับ ซึ่งก็จะเป็นการทอยเต๋าแลกของรางวัลเหมือนพวกเกมเศรษฐีใช่ไหมเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ ห้าแสน เอฟ ซี นะครับ ก็จะแบ่งเล่นสักครึ่งหนึ่งนะ เพราะว่าส่วนที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งเนี่ยผมจะแบ่งไปเล่นกิจกรรม Road to Icon นะครับ ก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนกันสักหน่อยนะครับผม เพราะว่าเงินทองหาใหม่ได้นะ แต่ว่าหายากครับ งั้นลองลงทุนกับกิจกรรมนี้สัก สองพัน บาทละกันครับผม โอ้โห แต่ว่าการ์ดไอคอนครับ โอ้โห ต้องเล่นให้ครบร้อย สองร้อยห้าสิบ รอบอะต้องวนกลับมาจุดสตาร์ทให้ครบ สองร้อยห้าสิบ รอบครับ ถึงจะมีสิทธิ์แลกไอคอนนะ มา เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่กับเวอร์กิลฟันไดหัวโตโตนะครับผม โอ้โห น่ารักเชียว ลองทอยหนึ่งครั้งก่อนครับผม โอ้โห เดินสองที ได้มาสามล้านห้าครับ ลองสิบครั้งบ้างครับผม อุ้ย อืม ก็ยังครับ ยังอีกสิบครับผม ก็ได้พวก multi-class นะ แล้วก็ได้ สิบเก้า ยู ซี แอล มาด้วยครับ ได้ draft ห้าสิบ ด้วยนะ มา ตอนนี้เราเหลืออีก สองร้อย สุดท้ายนะครับผมจะเล่นทีละร้อยเลยนะ ไปครับผม ฟานได ขอเดินยาวๆ มา มันก็ดูจะมีลุ้นนะ แต่จริงๆ ถ้าเป็นการ์ด สิบเก้า ยู ซี แอล เนี่ย มันก็ต้องได้แบบพวกตัว top ๆ ไปเลยใช่ไหมพวกเอ็มบัปเบ้อย่างเงี้ย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะแพงแค่ไหนนะครับผม ได้การ์ดพวกบวกหกบวกห้ามาเล็กน้อยครับผม แล้วก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่งนะ ตอนนี้เนี่ยทีมผมมีเงินอยู่ สามสิบเจ็ด เอ็ม นะครับผม เดี๋ยวเราจะดูกันท้ายกิจกรรมนะว่าเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีเงินเท่าไหร่นะครับ ไปครับเวอร์จิลฟันได โอ้ไม่ตกจุดโบนัสเลยว่ะโอ้โห ไปตกอะไรก็ไม่รู้ครับ ได้เงินมาจำนวนหนึ่งนะ แล้วก็พวกการ์ด multi-class การ์ด ยู ซี แอล มาเล็กน้อยครับผม มีการ์ดบวกห้ามาด้วยนะ รับของรางวัลมาให้หมดเลยครับผม ได้มา ยี่สิบสี่ รอบก็กดรับ ยี่สิบ ก็ดีที่สุดแล้วครับผม ได้เป็น สิบเก้า ยู ซี แอล ดับ สิบ ชื่อมานะ อันนี้น่าจะมีลุ้นครับ
กดรับมาให้หมดเลยนะครับผมโอ้โหแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากได้แลกการ์ดไอคอนนะคงต้องเติมเยอะหน่อยนะครับผม
มา เดี๋ยวเราไปเปิดการ์ดกันเลยดีกว่าครับผม เริ่มจากการ์ดเงินก่อนเลยครับ
มาครับโอ้โหมา แปดสิบ เอ็ม เองครับผม ร้อย เอ็ม หกชิ้น หกร้อย เอ็ม ครับอันนี้
โอเค หลังจากที่เราเปิดการ์ดเงินเสร็จ ตอนนี้เงินในทีมผมมี หนึ่งพันสามร้อย เกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย เอ็ม ครับ เรามาเริ่มจาก สิบเก้า ยู ซี แอล Draft ร้อย นะครับผมมี สิบ ชิ้นนะ เอ็มบัปเบ้ไหม <laughs> โอ้โห แดงมาแต่ไกลเลยครับ น่าจะมานี่นะเนี่ย อย่างเงี้ย โอ้โห แพงหรือเปล่าวะ ไม่น่าแพงดิใช่ไหม เพราะว่าลิเวอร์พูลมันตกรอบไปแล้ว ถ้าการ์ดใบนี้มันก็อาจจะราคาไม่แพงนะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะเหมือนการ์ด ยู ซี แอล Live ของ FIFA ยี่สิบ นะครับผม ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม เพราะว่าไม่ได้เข้า Ultimate Team นานเหมือนกันครับ สิบเก้า ยู ซี แอล Draft ห้าสิบ บ้างดีกว่าครับผม แปด ชิ้นนะ มันต้องมีมาบ้างแหละ บับบงบับเบ้เนี่ย ปารีสเบอร์เจ็ดอ่าบับเบ้ครับผม น่าจะแพงสุดในการ์ดเวอร์ชันนี้แล้วนะ เท่าไหร่ครับเก้าร้อย เอ็ม เองเหรอ ผมนึกว่าจะแบบแพงกว่านี้นะเนี่ย แต่ก็ต้องเก็บไว้ใช่ไหมเพราะว่าเผื่อปารีสเข้ารอบลึกๆมันก็น่าจะราคาเพิ่มสูงขึ้นกว่านี้นะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับผม มาลอง multi-class บวก สามถึงห้า บ้างดีกว่านะ แปดชิ้นครับ คละปีเยอะแยะมาเละตุ้มเป๊ะไปหมดครับผม วิ่งมาครับนาโปลี ปีอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นการ์ดธรรมดานะครับผม คูลิบารีเอ้าไม่ธรรมดานี่หว่า อุ้ยสองพันล้านบวกบวกห้าด้วย <laughs> นาโปลีตอนนี้เข้ารอบหรือเปล่าวะ หรือตกไปแล้วผมไม่ได้ตามนะครับผม ดีใจเลยครับกู <laughs> แล้วก็มีพวกเอ็มบัปเป้บวกห้ามาด้วยแต่ว่าเป็นทัวร์นาเมนต์แชมเปี้ยนนะครับผม รู้สึกว่ารอบกำลังมาครับผม ผมขอไปที่ สิบเก้า ยู ซี แอล ดับยี่สิบ เลยแล้วกันครับ บับเบ้ซอนฮึงมิน เลวาน เมสซี่ มา มาได้หมดครับ ตอนนี้ผมผมได้คูลิบารีแล้วรู้สึกสบายใจแล้วครับตอนนี้ <laughs> วิ่งมาครับสเตอร์ลิงเหรอ โอ้โห สเตอร์ลิงครับ แพงไหมเนี่ย ลาฮิมสเตอร์ลิง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เอ็ม ครับผม ลอง multi-class overall เก้าสิบ ดูบ้างครับ วิ่งมา เชลซี สเปน ใครว่า มาคอส อลอนโซยี่สิบเก้า โคตรถูกเลยว่ะ มาไหนลองอันนี้ดูบ้างครับผมเป็น overall เก้าสิบ บวกนะ มีคละระหว่าง ยู ซี แอล สิบเก้า แล้วก็ปีฮอตนะครับผม ใบนี้น่าสนใจนะเนี่ย แต่ถ้าผมบอกว่าใบไหนน่าสนใจทีไรแม่งคือไม่ไม่ไม่โอเคสักทีเลย <laughs> ฮอตครับผม ฝรั่งเศส เอส ที อองลีเหรอ โอ้โห อองลีกู หนึ่งร้อยสามสิบหก เอ็ม เท่านั้นครับ ยิ่งเปิดนานๆไปยิ่งรู้สึกดีใจกับไอ้คูลิบารี่เมื่อกี้นะครับผม โอ้โห สิบเก้า ยู ซี แอล เอ็น จี one to watch คะไม้หมดครับ รายละเอียดการ์ดแม่งแม่จะสนใจมากเลย <laughs> ซานโชเหรอ ซานโชก็พันไหม ถึงพัน เอ็ม ไหมวะ โอ้โห สี่สิบเจ็ด เอ็ม จริงๆไอ้พวกการ์ด แปดแปด แปดห้า นี้มันก็โอกาสลุ้นมันก็ค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะเนี่ย
ค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะเนี่ย
จริงๆก็ไม่ค่อยอยากเปิดมันลกทีมเลยครับ โอ้โหบรูโน่เฟอร์นันเดสบรูโน่หน้าปลอมเฟอร์นันเดสครับ มาลอง multi-class overall เก้าสิบ บวกดีกว่านะครับผม มี สิบเก้า ยู ซี แอล ปนมาด้วยนะ แต่ว่าจะได้หรือเปล่าครับ มาวิ่งมาน่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ว่าแล้ว เฮ้ย <laughs> พูโยครับ ผมมาแบบนี้เนี่ยพูโยแน่นอนครับผม สามสิบ เป๊ะๆเลยเหรอ โอ้โห เลขสวยว่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บใบไหนไว้เปิดอันสุดท้ายดีนะ ดับสิบแล้วกันครับผม เอาไว้อันสุดท้ายนะ งั้นเราไปเปิดลองอ่าเก้าสิบสอง บวกก่อนแล้วกันครับผม เป็น สิบเก้า ยู ซี แอล อย่างเดียวด้วยครับ สี่ชิ้น มา ยังไงครับ โอ้ย มา บาซ่า เมสซี่ครับ โอ้โห ก็ไม่น่าจะถึง พัน เอ็ม นะ แต่ว่า โอ้ สองร้อยสิบ เอ็ม คือแสดงว่าคูลิบารี่บวกห้าที่ผมเปิดได้นี่คือแม่งเฮงมากเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห รู้สึกติดใจการ์ดบวกห้าครับ อันนี้เป็นบวกหนึ่งถึงห้านะ มาลองดูครับ เก้าชิ้น วิ่งมาครับ ทัวร์นาเมนต์ ข้ามเลย ข้ามเลยครับ แปดสิบสอง เอ็ม เท่านั้นครับผมอุ้ยคูลิบารี่ที่เปิดได้เมื่อกี้ก็เป็นนักเตะ top สามสิบ ของปีนี้ด้วยนะเนี่ย ถ้าเป็นบับเบ้บวกห้านะมึงเอ้ยรวยเละ <laughs> โลภครับ ความโลภเริ่มครอบงำแล้วครับผม ได้คืบจะเอาศอกนะ มาวิ่งมาครับ ซาร่าชัวร์ครับแบบนี้ เดาได้เลย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เอ็ม ครับผม แต่ก็แพงกว่าอองลีกูนะ <laughs> แต่อย่าให้มีการ์ดไอคอนอองลีนะมึงเอ้ย โคตรแพงอ่ะ กูบอกเลยถ้ามีนะ <laughs> อืม โอ้ย นึกว่า นึกว่าลิเวอร์พูลจะมาอีกครับผม ตกใจหมด อันนี้น่าจะเป็นคูตินโญ่นะ สามสิบสี่ ล้านครับ อ่ะ ไหนลองพวกบวกห้าสักหน่อยสิ อันนี้การันตีบวกห้าเลยนะครับผม แล้วก็มีปี สิบเก้า ยู ซี แอล ปะปนมาด้วยครับ ลุย ขอจัดๆครับ วิ่งมา เชลซี เฮ้ย สิบเก้า ยู ซี แอล ด้วยเนี่ย ใช่ไหม อาบราฮัมเหรอ อุ้ย แทมมี่ อาบราฮัมบวกห้าครับ ตอนนี้ก็เหลือการ์ดยิบย่อยอีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผม อันนี้ แปดสิบห้า บวกก็ไม่มีอะไรครับ เดิน เดินยาวๆก็วันนี้ พวกการ์ดฟรีก็เปิดทิ้งไปก่อนครับ คาราคาซังนะ เดินครับ แกเรตเบล สิบแปด เอส ครับผม สองล้านห้า เปิดทิ้งไป เปิดทิ้งไป โอเค ตอนนี้ก็เหลือแต่การ์ดฟ้าทั้งหลายนะครับผม ลองอันนี้ก่อนเลยดีกว่าครับ ห้า ชิ้นนะ เป็น สิบเก้า ยู ซี แอล ครับฟรีก็มี เอ็น จี ติดมาด้วย วิ่งมาครับผม วาเลนเซีย โรดิโก้เหรอ โอ้ไม่ใช่ ซี เอ็ม ปาเลโฮครับ สามสิบ ล้านครับผม มา แปด ชิ้นที่เหลือ วิ่งมาครับ บับเบ้เหรอ แหม บับเบ้ครับผม บับเบ้มาอีกแล้วครับ วันนี้บับเบ้มาสองตัวเลยนะ โอ้โห ดีงามครับ คีเลียน เอ็มบัปเบ้มาสองตัวครับ คูลิบารี่มาหนึ่งตัว ผมว่าคุ้มแล้วนะ เออ จากที่เหมือนจะเกลือก็กลายเป็นคุ้มซะงั้นครับผม แต่บับเบ้เปิดมาสองตัวแบบนี้ผมควรเก็บไว้ตีบวกหรือว่าขายหรือดองไว้โกงราคาขายอีกทีก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็ช่วยกันแนะนำเข้ามาด้วยนะ ใต้คอมเมนต์เลยครับผม เออ แต่ว่าคูลิบารี่เนี่ยผม ผมว่าผมว่าจะใช้ว่ะ <laughs> ตอนนี้หลังค่อนข้างรั่วครับผม สิบเก้า ยู ซี แอล รับสิบชื่อครับถ้าเอ็มบัปเป้มาอีกนี่ฮาแตกเลยเนี่ย รอบนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ ไม่อยากได้เอ็มบัปเป้แล้วนะครับผม มา อ่า ซาร่า <laughs> ซาร่ามาสองตัวแล้วใช่ไหมวันนี้ โมฮัมเหม็ด ซาร่าครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เอ็ม เหมือนเช่นเคย มาเดี๋ยวเรามาเช็คผลประกอบการกันเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้เงินก็มี หนึ่งพันสามร้อย เกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย เอ็ม อย่างที่แจ้งไปนะครับผม แล้วก็ถ้าเอามาบวกกับพวกนักเตะที่เปิดได้เนี่ย แพงสุดของผมจะเป็นคูลิบารี่บวกห้านะ สองพันสามร้อย ครับ แล้วก็เอ็มบัปเป้อีกสองครับ ใบละเก้าร้อยนะ แทมมี่ หกร้อย เมสซี่ สองร้อย ซาร่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับผม น่าจะควรดองเอาไว้ก่อนไหมพวก ยู ซี แอล เนี่ย แต่ว่าสถานการณ์โรคโควิดตอนนี้มันก็ไม่ค่อยดีเนาะ ไม่รู้จะแข่งกันได้หรือเปล่านะครับผม แต่ที่แน่คือวันนี้ได้นักเตะระดับ ร้อย เอ็ม มาค่อนข้างเยอะเลยครับ ถ้าเอานักเตะพวกนี้ไปขายทั้งหมดเนี่ย คิดว่า ยังไงก็น่าจะแตะ ห้าพัน เอ็ม ครับผม ถ้าซื้อ วี ไอ พี อะไรด้วยเนี่ยผมว่าถึงแน่นอนครับ โอเค ส่วนตัวผมว่าคุ้มจุใจเหมือนกันครับผมคูลิบารี่หนึ่งแล้วก็เอ็มบัปเป้มาสองเนี่ยโอ้ผมว่าผมพอใจแล้วครับสำหรับกิจกรรม สิบเก้า ยู ซี แอล Monopoly เนี่ยก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับผม เจอกันกิจกรรมต่อไปครับ